วันนี้จะมา พาไปชม Honda สายสปอร์ตนี่สาย Honda ชอบแน่นอน มันคือ Honda nsx นะครับ อันนี้คือเป็น Honda nsx รุ่นเก่า เขาเรียกว่าอะไร เจนแรก เจนแรก เออต้องบอกงี้ก่อน เดี๋ยวเราจะขับไปที่โชว์รูม Honda บ้านใหม่นะครับ ซึ่งเป็นโชว์รูมของรุ่นพี่ผมเองนะครับ อันนั้นจะเป็นรุ่นรุ่นใหม่ เพิ่งออกได้ไม่กี่ปี นี่ฮะ มันก็เป็นโฉม Type R Type R แล้วก็เนี่ยเขาจะรู้เลยพวกเนี้ยสีแดงๆโลโก้สีแดงๆไอ้ไอ้พวกข้อมูลต่างๆอ่ะผมจะไม่พูดมากแล้วกัน เพราะว่า Google ได้สบายมาก อ๋อคันนี้เป็นเป็นโฉม เอ็น เอ ทู nsx มีสองโฉมคือ เอ็น เอ หนึ่ง กับ เอ็น เอ ทู เอ็น เอ หนึ่ง จะเป็นไฟ pop up เงี้ย แต่เราชอบเราชอบดูมันใหม่กว่ามันเป็น เอ็น เอ ทู คือมีไฟฝังนะครับ แล้วก็อันเนี้ยเป็นโฉมที่แบบมี เบาะสีแดงแล้วเบาะเป็นคาร์บอนพวงมาลัย พวกหัวเกียร์แล้วก็มีภายในนิดหน่อยที่มันอ๋อไมค์ด้วยมีไมค์ด้วย เดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังดีกว่า สตาร์ทเสียงให้ฟัง ไอ้รถรถสมัยก่อนอะ คันมันเล็กกับผมตัวใหญ่อะ ไอ้ข้อแตกต่างนะเดี๋ยวจะไปดูคันคันรุ่นใหม่เนี่ยมันจะใหญ่กว่าเล็กมากเลย ยิ่งใส่รองเท้าแบบนี้มานี่คือแบบว่า บีบเหมือนพวกแบบรถเหมือนพวกลัมโบพวกอะไรเงี้ยมันจะแบบขับไม่ค่อยสบายคือเหมือนว่า พวงมาลัยอยู่นี้ แล้วล้อซุ้มล้อมันอยู่นี้ขามันก็อยู่เนี้ย อันนี้ก็เล็กพอสมควรก็จะมีปวดหลังบ้างนิดหน่อย เสียงก็จะประมาณเนี้ยโอ้โหนี่เก้าสิบมาก เดี๋ยวเราไปดู คันใหม่ด้วยเดี๋ยวขับไปบนถนนเลยดีกว่าโชว์ดีกว่าว่าว่ามันมันแตกต่างกันยังไง
จะขับคันนี้
เดี๋ยวจะขับคันนี้แล้วก็ขับคันนู้นด้วยแต่ว่าจริงๆคันนู้นน่าจะมีคนช่วยขับเพราะว่าขับสองคันไม่ได้มีสองขา
อืมเป็นเพื่อนหรือว่าเป็นเจ้าของรถครับ
เป็นนักแข่ง
โอ้โห
เป็นนักแข่งผู้หญิงด้วย
ดีกรีผู้หญิงด้วย
เออผู้หญิงด้วย
สวยไหมสวย
สวยไหมแล้วแต่คนมอง
แล้วแต่คนมองดีกรีประมาณไหนครับคือ
เออ จริงๆก็นักแข่งได้โอ้โหได้แชมป์ไปที่ไซปังนะ
ครับ
ไซปังแล้วก็อ่างเปาด้วยได้ได้ได้แชมป์ด้วย
ได้ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวพาเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปเจอเดี๋ยวพาเจอตัวจริง
โอเคครับงั้นไปดีครับ
อ่ะครับนี่กำลังออกไปที่โชว์รูม Honda บ้านใหม่ครับ ไป ดูรถอีกคันหนึ่ง โฉมใหม่เนาะอันนี้โฉมเก่า ก็จะมีความลำบากนิดนึงเพราะว่ามันเป็นเกียร์ธรรมดาแต่เราก็ชอบ ชอบคันนี้เพราะว่าเอาเหตุผลหนึ่งเลยก็คือมันเป็นรถที่เราใฝ่ฝันมาตั้งแต่เด็กอะนะ คิดถึงตอนเด็กอะ ปัญหาแม่งคือ ไอ้รถ ยุคเก่าอ่ะก็งงว่าคนมันไม่กิน กาแฟกินน้ำบนรถกันเหรอวะ มันไม่มีที่วางแก้วมึงจะวางไหนเนี่ย ก็เหน็บตามเนี้ยเหรอ ไม่มีที่วางจริงอ่ะ ไอ้รุ่นเก่าเนี่ยค่อนข้างเล็กมาก กระทัดรัดรถสมัยก่อนมันเล็กเล็ก หรือว่าคนสมัยก่อนมันไม่คนตัวใหญ่วะนี่หัวชนเลยเนี่ยหัวหัวติดข้างบนละ ความขับไปบนถนนแล้วแบบว่า คน คนเล่นรถเนาะ ไม่ต้องใครหรอกผมเหมือนกันนะถ้าเกิดว่าเจอ nsx ขับบนถนนเนี่ย nsx กับ Ferrari อ่ะผมมอง nsx นะ nsx กับ super car นี่คือมองพอๆกันเผลอๆจะมอง nsx มากกว่าเพราะว่า มันไม่ค่อยมีมันมันมันไปอยู่กับคนที่แบบเขาเป็นนักสะสมรถอะไรอย่างเงี้ย ไอ้คันนี้นะ เนื่องจากมันเล็กแล้วผมตัวสูงสูงร้อยแปดสิบอ่ะขับได้ไม่เกินชั่วโมง เกินชั่วโมงแล้วเริ่มปวดหลัง ตอนนี้เรามาถึงโชว์รูมบ้านใหม่นะครับ ก็ อันนี้ โชว์รูมโอโถงใหญ่โตมโหฬาร ศูนย์บริการครบ โฆษณาด้วยนี่ เดี๋ยวเราจะไปดูว่า nsx รุ่นใหม่อยู่ไหน อันนี้แล้ว อยู่ไหนนะ นี่ แล้ว สวยจริงๆเราจอดก่อนนะ อ่ะถึงละไปเดี๋ยวเราลงไปดูดีกว่า ว่ามันแตกต่างแค่ไหน เรามาถึงโชว์รูมแล้วนะ ตอนนี้เราเรามารับนักแข่ง โอ้โห มือหนึ่งจากเซปัง ตัวจี๊ดตัวจี๊ดตัวจี๊ดชื่อว่าเทรุโดราเอมอง
อันนี้คือเป็นคนญี่ปุ่นเลยหรือเปล่าครับ
เป็นคนญี่ปุ่นเป็นคนญี่ปุ่นเป็นคนญี่ปุ่น
อ๋อแล้วนี่คือมาไทยเพื่อมาขับรถให้คุณเบียร์เลย
กล้ามใหญ่มากกล้ามใหญ่มาก
มาไทยเพื่อมาขับรถให้คุณเบียร์โดยเฉพาะ
ใช่ครับใช่ใช่
นี่ต้องสื่อสารภาษาอะไรเหรอ
ภาษาญี่ปุ่นแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์พูดภาษาอังกฤษไม่ได้ภาษาไทยไม่ได้ แต่ว่า เป็นนักแข่งอารมณ์ร้ายอ่ะ มันขี้โมโหอ่ะ เออมันขับแพ้รถทำไม่ดียางไม่ดีไม่คว้าง
ขี้วีนเป็นผู้หญิงที่ขี้วีน
ฟ้าหมดเออขี้วีนขี้วีนขี้วีน
แล้วเขารู้จักกับคุณเบียร์ได้ไงครับอันนี้
ก็พอดีไปที่ญี่ปุ่นแล้วก็รุ่นพี่แนะนำให้รู้จักตอนนั้นไปซ้อมขับที่กุบะซากินะครับแล้วก็
ครับผม
แล้วก็ไปเจอเขาどうもこんにちはどうもこんにちはどうもどうもどうも นี่ครับนักแข่งนักนักแข่งเรานะครับนักแข่งเรา
ครับคุณเบียร์แนะนำหน่อยครับ
นักแข่งชื่ออะไร ชิซึกะ
พูดไทยได้ครับ
ชิซึกะจัง
ยี่สิบอาจารย์
ชิซึกะจังนะครับนักแข่งเรา
งั้นฝากคุณเบียร์ช่วยเป็นล่ามให้เขาพูดว่ามาเมืองไทยกี่ครั้งแล้วแล้ววันนี้รู้ไหมว่าต้องทำกิจกรรมอะไรช่วยเป็นล่ามให้หน่อย
โอเคโอเค はい何回来てますかตั้งใจสามครั้งสามครั้ง รู้จัก nsx ไหม
อะ
รู้จัก nsx ไหม
อะ
N Honda เอ็น เอสเอ็กซ์
อ๋อฮอนด้าฮอนด้า
อ่า
อ่ะอ่ะ
เคยขับไหม
อ่ะอ่ะ
เคยขับไหม
เอ๊ะผมไม่เห็นดูเหวี่ยงเลยครับ
ไม่เบี่ยงเรียบร้อยนี่เรียบร้อยนี่เป็นโหมดเป็นโหมดคือมันเป็นไบโพล่า
เอาเป็นคน เป็นโหมด โอเคเพราะถ้าคืออยู่หลังพวงมาลัยแล้วนี่โหมดเปลี่ยน
ถ้าอย่างพวงมาลัยแล้วเหมือนเพชฌฆาตอะไรอย่างเงี้ยมันขับชนเลย
โอเค งั้นฝากถามว่าเคยมีประสบการณ์กับ nsx เก่าและใหม่ไหมครับ
เคยเคยนั่ง nsx รุ่นเก่าใช่ไหม
อะ
เหม็นน้ำมันไหม
อะ
เอ่อใส่ใส่เอ่อ
うさ、うさ
คือใส่เขาบอกรุ่นเก่าเหม็นน้ำมัน
ครับ
อาตาราชิโอเค
โอเค
ดีกว่าขับดีกว่าขับดีกว่า
อ่า
นะครับ
แล้วคำถามประจำนะครับว่าชอบอาหารไทยอะไรที่สุด
อ่าชอบอาหารไทยอะไรมากสุด ไทยเรียวดิ何が好きですか
ผัดไทย
ผัดไทย ผัดไทยต้มยำกุ้งไม่ชอบ เอ่อทุเรียนทุเรียน ไม่แด
กินอยู่ได้ไหม
กินอยู่ได้ไหมกินอยู่ได้
เคยไปกิน
กินอยู่ได้ ตบทิ้งตีทิ้งตบมัน สองคันรุ่นเก่ารุ่นใหม่พี่กับน้องนะว่ามันต่างกันยังไงความรู้สึกผมนะ ผมรู้สึกว่าคันรุ่นเก่ามันยาวกว่าหน่อย มันดูแบบ หรืออาจจะเป็นเพราะมันเตี้ยก็ไม่รู้อะถ้าจะไปดูใน dimension ต้องไปดูในเดี๋ยวเข้าไป search ดูก็ได้แต่รุ่นใหม่อะรู้สึกมันจะใหญ่กว่า ถ้ามาดูข้างๆข้างหน้าเนี่ย อันนี้มันดูแคบกว่า รุ่นใหม่มันดูกว้างกว่า มันจะเหมือนรถซุปเปอร์คาร์สมัยนี้ที่มันดูใหญ่ๆนั่งสบายๆอะไรเงี้ย ถ้าถ้ามาดู หลังคาเนี่ย รุ่นเก่าลาดกว่าเยอะเลยเนี่ย รุ่นเก่าเตี้ยกว่ารู้สึกนั่งนั่งนั่งอยู่บนพื้นมากกว่า เนี่ยมันกว้างกว่าเยอะเลยอ่ะ อ่ามันก็จะสบายๆเห็นจอเนี่ยจอมันก็จะเป็นแบบโหดิจิตอลหมดแล้วแบบแบบดูแบบมีกล้องถอยคันนั้นไม่มีกล้องถอยนะอันนั้นอันนั้นอันนั้นเอี้ยวถอยเอา ในกล้องถอยมันก็ชัดดีปกติเดี๋ยวนะอ่าเปิดปุ๊บ ชัดเจน เพลงเพราะแอร์เย็นแอร์เย็นมากคันนี้แอร์เย็นมาก โหมดเนี่ยมันจะมีสามโหมดรู้สึกมันนี้โหมดธรรมดาอยู่ แล้วก็ปรับมาเป็นอ๋อนี่อันนี้คือเขาเขาพิมพ์ว่า quiet โหมดโหมดเงียบ ปรับต่อมาเป็นสปอร์ตละ แล้วต่อมาก็จะเป็น Sport Plus นะเข้าใจง่ายๆคือคือเหมือนพวก Porsche เป็น Sport Plus เนี่ยก็คือ พร้อม พร้อมซิ่งพร้อมซัดนะอันนี้ก็เสียงดังนิดนึง เดี๋ยวผมเบิ้ลให้ดู แต่มันก็ท่อเดิมอะเนาะเบาะก็ไฟฟ้านั่งสบายคือเมื่อกี้นั่งคันนั้นมาแล้วมันนั่งคันนี้นี่คือแบบตรงนี้หัวเหลือ คันนั้นคือหัวไม่เหลือนะหัวชนต้องต้องงออย่างนี้นิดนึงคือแต่คันนี้มันขับสบายมาก
คำถามประจำรถประเทศไทยแอร์เย็นไหมครับ
เย็นมากโคตร
เย็นมาก
โคตรพ่อโคตรแม่เย็นจริงๆมันต้องไปเทียบกับพวกเอ่อพวกเฟอร์พวกลัมโบใช่ไหมรถซุปเปอร์คาร์ละคือมันวิ่งดีนะเกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สามมันวิ่งดีมากมันมันใช้เทคโนโลยีเหมือนเหมือนพวกลาเฟอร์คือมันมีมอเตอร์ไฟฟ้าช่วย มันก็วิ่งดีแต่พอ ไปไปปลายเนี่ยมันอาจจะหย่อนหน่อย ไปปลายก็คือวิ่งไปไกลๆแล้วเกียร์สี่เกียร์ห้าอะไรเงี้ย เหยียบไปหน่อยนะอันนี้โหมด Sport Plus คือแรงรอบมันฟาดขึ้นแบบปื๊ด ปื๊ด มันก็เกียร์ก็ไวกว่ารุ่นเก่า มันแน่นอนนะคันนั้นมันเกียร์ธรรมดานี่เนาะ เรา ผมว่าคันนี้มันก็ไปขับทริปแบบพวกซุปเปอร์คาร์สบาย ก็ชอบ ถามว่าชอบไหมชอบทั้งคู่ เดี๋ยวเราพานักแข่งมือหนึ่งเขาไปขับรถรุ่นใหม่กันนะครับ
เขาคุ้นเคยกับถนนเมืองไทยไหมครับ
ไอ้เนี่ย ตัวใหม่
มีอะไรต้องเตือนเขาไหมสภาพการจราจรมอเตอร์ไซค์ตำรวจฟุตบาท
ปล่อยมันปล่อยมัน มันน่าจะได้แหละมันน่าจะได้มันน่าจะได้อยู่มันน่าจะได้อยู่
งั้นขอเชิญเอ่อนักแข่ง
เออคิดต่อไปถึงเรื่องโนบิตะโนบิตะกูตัวอะไรก็กูเตี๋ยวตา
あ、どうぞどうぞ。
โดโซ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 อ้าวไปเชิญครับนี่โอ้โหสับเปิดประตูให้นักแข่งมือหนึ่งเลยเนี่ยโอเคเอ่อ engine นะโอเคเกียร์โอเคโอเคมึงสตาร์ทเครื่องเป็นปะเนี่ยเป็นใช่ไหมเนี่ยสตาร์ทเครื่องบอกยังไม่ถึงเลยเนี่ยนักแข่งจากโอ้โหซูซูกะโอเคเข้าเกียร์เป็นไหม
ฮะ
เกียร์โอเคเกียร์เกียร์โอเคได้เชื่อบึง
จี้จี้จี้
ฮะ
จี้จี้
ขี้ขี้อ๋อขี้ขี้รู้เรื่องด้วยรู้เรื่องด้วย
จี้
เอ๊ะ
จี้
ขี้อ๋อกุญแจเขาบอกกุญแจกุญแจแม่ง
นี่คือ
แม่งดุแล้วว่ะแม่งดุแล้วว่ะ
เข้าหลังขึ้นหลังพวงมาลัยอารมณ์เปลี่ยนใช่ไหมอย่างที่พี่บอกไว้
เชี่ยแม่งอยู่หลังโพอะไรแม่งดุอ้ายรู้แล้วขอโทษครับขอโทษครับอ๋อกูไม่น่าใส่กูไม่น่าใส่อ๋อดุมากอ่ะไปเดี๋ยวเราไปดูนะครับขับไปเรื่อยๆกันคือโคโลฟิลกับเมื่อกี้ที่ขับอ่ะอันนี้มันขับลำบากกันเยอะนักแข่งไม่โหดแล้วว่ะ
จี้จี้
อ่ะรถเขาเป็นไรหรือเปล่าพี่
เกิดอะไรขึ้นครับคุณเบียร์
ครับมันไม่ได้ครับมันน่าจะพังอ่ะกินข้าวลิงอ่ะ
พัดพัง
ใช่เนี่ยเดี๋ยวเข้าเกียร์หนึ่งสตาร์ทไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวนะรถไหลมาข้างหลัง
ไหลไหลไหล
เรียบร้อยโรงเรียน Honda nsx
เรียบร้อย
เดี๋ยวไปบอก
ไปเคลียร์ก่อนครับไปเคลียร์ก่อนครับ
แข่งก่อน ไม่บอกเดี๋ยวไปบอกชื่อตะกาจางก่อนแม่งต้องโมโหแน่เลยว่ะไม่ได้อ่ะไม่ได้อ่ะไม่ได้พังอ่ะพังอ่ะเฮ้ยอย่าโมโหอย่าใช้อารมณ์รถมันรถมันเก่าแล้วอ่ะรถมันเก่าแล้วอ่ะ
そうやね。
โอโซ่อะไรโอโซ่กุนายมันพังอ่ะมัน engine engine bro engine bro อ่ะแม่งโมโหละแม่งโมโหละ ก็เดี๋ยวเรารอรอรถสไลด์มารับนะฮะ
อ๋อเดี๋ยวตอนนี้คือรอรถสไลด์
รอรถสไลด์แต่ตอนนี้มันอันตรายต้องเข็นขึ้นไปข้างบนหน่อยอ่ะ
เข็นหลบหน่อย
ใช่ใช่ใช่
ผมว่าขอแลกหน่อยไหมครับชิซุกะ
เดี๋ยวไปลอง เข็นรถอะเข้าใจว่าเข็นรถเข็นนะเข็นนะ push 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 โอเค เราไป test มาทั้งสองคันแล้วแต่ว่าเกิดอุบัติเหตุนิดหน่อย nsx เก่ากับ nsx ใหม่ถามว่าผมชอบอะไรมากกว่า ก็ชอบทั้งคู่แล้วแต่วัน แล้วแต่วันอันนี้เป็นวินเทจแต่ว่าอันนั้นมันก็ขับสบายก็ก็แล้วแต่ ที่ ความต้องการของคน bye bye ไว้เจอกันคลิปหน้า จะจะพาไปที่แข่งรถแล้วจะพาชิซุกะไปด้วย さよならありがとうございますありがとうございますเฮ้ยชิซุกะจัง ถอดหมวกได้แล้ว ถึงบ้านแล้ว ถอดหมวกถอดหมวกเออ เอาออกเอาออกหมวกออก face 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 เร็วเร็วเร็ว เฉยแล้ว
ถอดหน้ากากครับ
โอ้เจอกันแต่ไม้ซิงเกอร์ ใครวะเนี่ย อ๋อไอ้เจนี่เอง
ว้าว
กล้องพังโอเคสวัสดีครับ
<laughs>